สวัสดีครับนักศึกษาสำหรับคลิปนี้นะฮะจะสอนเออการใช้ Microsoft Excel เพื่อการคำนวณอย่างง่ายนะครับ การคำนวณอย่างง่ายก็คือเออการบวกลบคูณหารนี่แหละครับ โดยตัวอย่างนี้จะคำนวณเลขเพียง สองจำนวนเท่านั้นนะฮะอยู่ในเซลล์ บี สอง มีค่า เจ็ดแปดห้า แล้วก็อยู่ในเซลล์ บี สาม อยู่มีค่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ นะฮะการแสดงสาธิตตัวอย่างนี้ฮะเราก็จะใช้แสดงสาธิตการบวกลบคูณหารนะครับ นะฮะ ผมขอจัดเรียงก่อนนะครับ นะฮะเราจะทำการบวกเลข สองจำนวนเข้าด้วยกันนะครับ เริ่มจากการใส่ นะฮะเท่ากับนะครับ นะเราต้องการให้เลขแสดงตรงนี้นะฮะ พิมพ์ลงไปนะฮะว่าเจ็ดแปดห้าบวกหนึ่งสองห้าแบบนี้ก็ได้นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณไม่อยากพิมพ์ถ้าเลขมันเยอะ พิมพ์ว่าเท่ากับแล้วก็คลิกที่เซลล์ที่ต้องการนะครับแล้ว พิมพ์เครื่องหมายบวกแล้วก็คลิกที่เซลล์ถัดไปแล้วก็ enter นะครับก็ได้ผลเหมือนกัน นะฮะหรือทำการไฮไลท์นะครับ แล้วก็เลือก Auto Sum นะฮะบนแถบเครื่องมือ นะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชัน sum นะฮะแล้วก็ระบุ address หรือตำแหน่งของมันนะครับถ้าจะลบกันคุณก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับแล้วคลิกที่เซลล์ที่ต้องการจะลบกันเห็นไหมฮะ คูณกันก็คลิกที่เท่ากับ บี สอง คูณ บี สาม นะดอกจัน บี สาม หารกันก็เท่ากับ บี สอง แล้วก็ slash แล้วก็ บี สาม นะครับ เห็นไหมฮะก็นี่คือการแสดงสาธิตอย่างง่ายๆนะครับก็ คุณสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะฮะกับตัวเลขที่ซับซ้อนได้แล้วครับสวัสดีครับ